รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
To be professional.
สนับสนุนโดยนาฬิกาโอเรียนท์ The best Japanese mechanical watch.
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ To be Professional นะครับกับผมสิทธิพลพรคุณชมพูครับ รายการซึ่งนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของความเป็น Professional นะครับเรียนรู้นะครับเรื่องบุคลิกภาพนะครับการเข้าสังคมใน Advice by นิชยานะครับรวมถึงอัปเดตงานปาร์ตี้งานสังคมต่างๆนะครับพร้อมพบกับ Professional ซึ่งเป็น Celebrity คนดังนะครับในช่วง Fabulous PRO อัปเดตทุกเรื่องที่น่าสนใจนะครับใน Signature Studio และ Born to be Professional นะครับพบกับดรสมศักดิ์ชลาชนครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้กันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้นะครับต้นปีแบบนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงของงานมงคลรวมถึงเทศกาลต่างๆนะครับแน่นอนว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยคงกำลังคิดอยู่นะครับว่าจะเลือกของขวัญแบบไหนดีนะครับที่จะไปมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับรวมถึงเจ้าภาพของงานนะฮะที่คุณผู้ชมไปนั่นเองนะครับแต่ท่านไหนนะครับที่กำลังกังวลอยู่นะครับในการเลือกของขวัญสักชิ้นหนึ่งนะครับในช่วง Fabulous PRO Advice by นิชยานะครับพี่ตุ้มนิชยาจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับเกี่ยวกับวิธีการเลือกของขวัญนะครับเพื่อให้ผู้รับมีความสุขที่สุดครับแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นนะครับไปชมพร้อมๆกันเลยในช่วง Fabulous PRO ครับ
ช่วง Fabulous PRO.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมดิฉันนิชยาชัยวิสุทธ์ค่ะพบกันเช่นเคยนะคะกับ Advice by นิชยาค่ะ ต้นปีแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังมอบของขวัญให้กันอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะตุ้มจะมีคำแนะนำนะคะในการที่คุณผู้ชมจะไปมอบของขวัญในเทศกาลต่างๆนะคะตลอดทั้งปีค่ะ ธรรมเนียมการมอบของขวัญของแต่ละชาติล้วนต่างกันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและความเชื่อของแต่ละชาติค่ะคุณผู้ชม อย่างเช่น งานแต่งงานของชาวยุโรปจะระบุในการ์ดเชิญว่าต้องการอะไรเป็นของขวัญค่ะ วันนี้นะคะตุ้มก็เลยจะมาแนะนำการเลือกของขวัญนะคะ ในเทศกาลและก็งานมงคลต่างๆนะคะ โดยแบ่งคร่าวๆดังต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งโดยคร่าวๆนะคะ เทศกาลต่างๆนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ เราจะเริ่มต้นกันที่เทศกาลขึ้นบ้านใหม่หรือว่าเปิดกิจการใหม่ค่ะ ค่ะ เราควรจะมอบสิ่งของที่เป็นมงคลนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านนะคะ อย่างเช่นนะคะคุณผู้ชมปลาคู่ค่ะ ซึ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรือสำเภาค่ะ แสดงถึงความมั่งมีสีสุขค่ะ หรือมีอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ คือประติมากรรมลูกโลกค่ะ ซึ่งจะแสดงถึงความเจริญก้าวไกลค่ะ และงานมงคลอีกงานหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลระหว่างปีทั้งปีนะคะ นั่นก็คืองานแต่งงานค่ะคุณผู้ชม งานแต่งงานนะคะ ส่วนมากเนี่ยเราก็จะมอบเป็นเช็คของขวัญนะคะ หรือว่าเงินขวัญถุงนะคะ ส่วนจำนวนนะคะจะมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสนิทชิดชอบของคู่บ่าวสาวที่เราไปร่วมงานค่ะ ส่วนนะคะงานอีกงานหนึ่งนะคะ ที่เราจะไปแสดงความยินดีกันนะคะ นั่นก็คือในโอกาสที่เพื่อนหรือญาติสนิทมิตรสหายเราคลอดบุตรค่ะ หรือว่ากำเนิดบุตรชายหรือบุตรหญิงใหม่นะคะ งานแบบนี้นะคะสิ่งที่ทุกคนคำนึงถึงมักจะนึกถึงแต่ของขวัญที่จะไปให้บุตรชายหรือบุตรหญิงนะคะ แต่จริงๆแล้วเราควรจะคำนึงถึงคุณแม่ที่ต้องใช้พละกำลังร่างกายมากนะคะ กว่าจะคลอดบุตรมาได้ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเป็นพวกอาหารเสริมสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นไข่ไก่หรือว่าพวกอาหารเสริมต่างๆนะคะ เพื่อฟื้นฟูร่างกายของคุณแม่ให้กลับมาค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือการมอบของขวัญนะคะให้กับผู้ใหญ่นะคะหรือว่าผู้ที่อาวุโสกว่าเราค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่นะคะโอกาสต่างๆเนี่ยรวมไปถึงทุกโอกาสเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดนะคะหรือว่าโอกาสที่เลื่อนยศหรือตำแหน่งนะคะโอกาสแบบนี้นะคะสิ่งที่เราควรจะคำนึงถึงเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นก็ควรจะนึกถึงของขวัญที่บำรุงสุขภาพให้กับผู้ที่อาวุโสกว่าค่ะเพราะนั่นแสดงถึงความใส่ใจนะคะที่เรามีต่อสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักค่ะ และอีกหนึ่งไอเดียนะคะคุณผู้ชมก็คือนะคะสังเกตว่าผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักเนี่ยมีกิจกรรมยามว่างอะไรนะคะอย่างเช่นท่านอาจจะชอบปลูกต้นไม้นะคะเราก็หาต้นไม้ที่เป็นมงคลไปให้นะคะหรือว่าอาจจะชอบตกแต่งบ้านนะคะก็อาจจะเป็นของประดับบ้านนะคะอย่างเช่นรูปภาพวาดที่เป็นมงคลหรือว่าช่างไม้ประดับสวยๆด้วยแล้วก็อย่างเช่นมีแจกันดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นที่เป็น artificial หรือว่าดอกไม้สดโดยเราจะสังเกตนะคะจากบุคลิกลักษณะนิสัยของแต่ละท่านค่ะ นอกจากคำแนะนำที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนะคะ ก็ยังมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อยากฝากคุณผู้ชมนะคะ การมอบของขวัญให้กับผู้ที่อาวุโสกว่า หรือผู้ที่เราเคารพนะคะ เราจะควรไปมอบด้วยตัวเองค่ะ มอบด้วยต่อหน้านะคะ ไม่ควรจะฝากต่อไปค่ะ เพราะว่าการที่เราไปด้วยตนเองนะจะแสดงถึงการที่เราให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ การกล่าวคำนะคะสำหรับผู้ให้และผู้รับนะคะ กรณีที่เรานำของไปให้ท่านใดท่านหนึ่งนะคะ เราควรกล่าวทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะคะว่านี่คือของเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นการแสดงถึงการอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ส่วนผู้รับนะคะเมื่อได้รับของแล้วเนี่ยคะก็ควรจะกล่าวด้วยเช่นกันนะคะ ว่าขอขอบคุณนะคะ รวมทั้งแสดงการเกรงใจนิดนึงว่าไม่ควรจะสิ้นเปลืองนะคะ รบกวนเปล่าๆค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมการมอบของขวัญนะคะ เราควรจะแนบการ์ดอวยพรไปด้วยค่ะ พร้อมกับคำที่อวยพรเรียบๆง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเป็นคำที่สวยหรูมากนักนะคะ เพราะจะแสดงถึงความจริงใจที่เราส่งมอบให้แก่กันค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ที่ตุ้มนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ในช่วง Advice by นิชยาประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ตุ้มจะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการเรียนรู้ในการแนะนำตัวเองนะคะ พร้อมบุคคลรอบข้างนะคะ ให้กับบุคคลที่เราได้พบเจอค่ะ รวมทั้งธรรมเนียมในการแลกนามบัตรค่ะสำหรับตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคนในแวดวงสังคมนะคะ พร้อมกับชมบรรยากาศของงานที่เป็น Professional กันค่ะ กับช่วง Fabulous PRO ค่ะ
ช่วง Fabulous PRO.
Fabulous PRO วันนี้คุณตุ้มนิชยาพาคุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรมการกุศลกันค่ะ ปันความสุขให้กับน้องผู้พิการทางสายตา Sharing Happiness to the Blind งานนี้เต็มไปด้วยบรรดาศิลปิน เซเลบริตี้ชั้นแนวหน้าของเมืองไทยที่มาร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ
โครงการนี้นะคะ L'Occitane ทั่วโลกเลยเนี่ยโครงการเกี่ยวกับเรื่องช่วยคนพิการทางสายตาเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เราทำกันทั่วโลกนะคะ แล้วก็ทาง L'Occitane Thailand เนี่ยจัดกิจกรรมต่อเนื่องเช่นนี้เนี่ยมาเป็น หลายสิบหลายปีแล้วนะคะ ก็คือเราจะช่วยกับสมาคม มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในราชินูปถัมภ์นะคะ แล้วทุกๆปีเนี่ยเราจะบริจาคเงินให้น้องๆเนี่ยเพื่อไปใช้ในกิจกรรมในโรงเรียนเนี่ยมูลค่า 200,000 บาทนะคะ และสิ่งที่พิเศษ ไปจากนั้น3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อาจารย์โตนะคะหรือครูโตของเราเนี่ยช่วยออกแบบเสื้อให้เราทุกปี โดยปีนี้ก็เป็นพิเศษมากตรงที่ว่าครูโตมาร่วมรายการกับมาร่วมงานกับเราด้วยค่ะ
โอ้โห แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าความรักทำให้คนตาบอดดีขึ้นจริงๆด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาฟังบรรดาเซเลบริตี้แต่ละท่านว่าเขาจะ professional ในด้านไหน และมีใครเป็นไอดอลกันบ้างค่ะ
สำหรับครูเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ครูชอบ ในความชอบนั้นครูต้องสนุกกับมัน
ก็แปลว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำว่า professional สำหรับจูใช่ไหมคะก็ถ้าในเรื่องของการทำงานนะคะจูจะคิดเสมอว่าคือ เราจะต้องเรียกว่าทำให้ลูกค้าของเรามีความสุขที่สุด
การที่คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำแล้วก็สามารถถ่ายทอดมันออกไปสู่คนที่เขารอรับต่ออย่างเงี้ยลูกค้าผู้ฟังใครก็แล้วแต่ให้ได้มีความสุขไปกับงานที่เราทำอันนั้นค่ะ
เมื่อคืนเพิ่งดูดอนน่าเฮเขาชื่นชอบเขานะคะเขาเก่งดีแล้วก็เป็นคนมี taste แล้วก็ทำอาหารเองได้แล้วก็เป็นคนจับวางอะไรก็ดูเก๋ไก๋ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รุ่นใหญ่ๆเนี่ยถ้าเป็นของเมืองนอกจะชอบ Oprah Winfrey แล้วก็ Ellen DeGeneres ถ้าก็เป็นของไทยก็จะชอบพี่ดูสัญญาแล้วก็พี่ตั๊กมายุราค่ะ
งานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเซเลบริตี้แต่ละท่านพร้อมใจกันปิดตา แล้วก็เปิดหัวใจเพื่อแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆผู้พิการทางสายตา สมกับที่เป็นคนสวยใจบุญกันเลยล่ะค่ะ คราวนี้ลองมาฟังไอเดียของเหล่าคนสวยใจบุญกันนะคะ ว่าเขาสามารถช่วยเหลือน้องๆผู้พิการทางสายตากันได้อย่างไรบ้าง
คือเรามีความสุขที่บ้านเราแล้วก็อย่าลืมมอบสิ่งดีๆให้อย่างเช่นแบบน้องๆที่ตาบอดหรือคือทำอะไรก็ได้ที่แบบดีๆแล้วเราก็ความรู้สึกดีมันก็กลับเข้าหาเราเอง
ซื้อเสื้อที่ทาง L'Occitane เนี่ยได้ออกแบบนะคะแล้วก็หรือว่ามาอ่าน หนังสือให้เด็กๆฟังก็ได้ค่ะได้บุญเหมือนกันนะคะ
แล้วเขายังมีความสามารถที่เรายังให้การสนับสนุนเขาได้อีกเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานจริงๆ ต้องบอกว่าคนที่ตาบอดเนี่ยก็สามารถทำอาชีพอย่างอื่นได้ อย่างเช่นเป็นพวก call center รับโทรศัพท์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เชื่อว่าปีใหม่ทุกคนมีความสุขกันเยอะมากอยู่แล้วนะคะ แบ่งปันเวลานิดๆหน่อยๆ แบ่งปัน เงินทองที่เรามีบางส่วนนะคะ มามอบให้กับผู้ที่เขาไม่มีโอกาสเท่าเรานะคะ มาร่วมซื้อเสื้อนี่ก็ได้นะคะตัวละ 300 บาท ก็จะเอาเงินไปช่วยเหลือน้องเหมือนกัน หรือถ้าเกิดใครที่มีเวลานะคะ ก็สามารถไปอ่านหนังสือลงแอปพลิเคชันโหลดทาง App Store ได้นะคะ ก็จะสามารถให้น้องๆเนี่ยเขาได้อัดเสียงเอาไว้ให้น้องเขาใช้ในการศึกษาให้เขามีโอกาสที่เพิ่มขึ้น ให้เขาได้ช่วยเหลือตัวเองได้ในอนาคตนะคะ
แหมจบงานนี้ก็ต้องบอกค่ะ ว่าอบอวลไปด้วยความรัก ความสุข เสียงเพลงและก็รอยยิ้ม คุณผู้ชมเองก็เช่นกันนะคะ สามารถนำไอเดียเหล่านี้ไปร่วมสร้างความสุขให้กับเพื่อนมนุษย์ได้เช่นกัน เพราะว่าความรักทำให้คนตาบอดดีขึ้นได้จริงๆค่ะ
และในช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับเราใน To be Professional ครับ
To be professional.